Royal House เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่เรารับสร้างบ้านนะครับตั้งแต่ราคาประมาณ สาม ล้านบาท สูงที่สุดของเราเนี่ยเกิน หนึ่งร้อย ล้านบาท กลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ เพราะว่าลูกค้าแต่ละกลุ่มเนี่ยจริงๆก็มีความต้องการประตูหน้าต่างที่แตกต่างกัน WINDSOR ก็ตอบโจทย์ลูกค้าของเราทุกกลุ่มราคา เรื่องสีหรือว่าการเล่นสีของตัวประตูหน้าต่าง WINDSOR ก็ตอบโจทย์การออกแบบของสถาปนิกตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปเนี่ย WINDSOR จะมีเฉพาะโปรไฟล์สีขาวเทรนด์เริ่มเปลี่ยนเริ่มมีความสนใจของเฉดสีที่แตกต่างกัน หลังๆเนี่ยก็จะเห็น WINDSOR เนี่ยทำโปรไฟล์ออกมาเป็นสีดำหรือว่าสีโอ๊กซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็จะมีการเริ่มเล่นเฉดสีมากยิ่งขึ้นนะเพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับรสนิยมสไตล์ของลูกค้าด้วยที่เขาอยากจะ match ตัวบ้านเข้ากับผลิตภัณฑ์ของ WINDSOR แบบไหนนะครับ ตัวสินค้าเองจริงๆแล้วมีคุณสมบัติที่ดีอยู่หลายประการนะครับ เช่นการกันเสียง กันน้ำรั่ว แล้วก็เรื่องกันความร้อน ผมว่าเป็นเรื่องของลูกเล่นของตัวผลิตภัณฑ์เองนะครับ ที่เราสามารถเนี่ยตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้ทุกรูปแบบนะครับ เช่นบานที่มีลักษณะดัดโค้ง บานขนาดใหญ่อะไรต่างๆ ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ตอบโจทย์ทุกความต้องการของลูกค้าได้ ผมว่าการจะสร้างบ้านสักหลังหนึ่งเนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่อยากให้ความสำคัญกับมันเยอะๆ การเลือกประตูหน้าต่าง อันนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับว่าคุณจะเลือกแบบไหนมันตรงใจคุณหรือเปล่า เพราะว่าเวลาอยู่แล้วเราจะได้รู้สึกภูมิใจที่ได้สร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมา อยากให้เชื่อมั่นในประสบการณ์ เรามีทีมงานที่ทำกับเรื่องนี้จริงๆ เรามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องบ้านเป็นอย่างดีครับ ผมว่าการที่เราแนะนำผลิตภัณฑ์หรือวัสดุอะไรเนี่ยนะครับให้กับทางลูกบ้านเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าวัสดุตัวไหนดีไม่ดีอย่างไร WINDSOR คือวัสดุที่เราเลือกใช้ให้กับเจ้าของบ้านทั่วประเทศ เพื่อบ้านที่อยู่สบายและตอบโจทย์งานออกแบบ